ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อุไรเบญจรงค์ค่ะ เป็นสถานที่ทำเครื่องเบญจรงค์นะคะ พวกเราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมให้ทั้งเพ้นท์แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำค่ะ อีกทั้งเรายังได้ไปดูที่โรงงานเครื่องทำเซรามิกด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมเหล่านี้ที่จะทำให้เราได้สนุก แล้วก็ใช้เวลากับเพื่อนๆนะคะ เรายังจะได้สืบสานวัฒนธรรม แล้วก็สนับสนุนสินค้าท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับย่าเบียบค่ะ เป็นเจ้าของของอุไรเบญจรงค์ค่ะ จุดเริ่มต้นของอุไรเบญจรงค์นี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ก็คือเมื่อก่อนพวกเราเนี่ยจะเป็นคนงานในโรงงานเสถียรภาพ แล้วบังเอิญมันมีแผนกอีกแผนกหนึ่งคือแผนกเขียนลาย ก็เลยได้วิชาชีพจากโรงงานมา พอโรงงานปิดกิจการเราก็เลยมาทำกันเองภายในหมู่บ้านหนูจะเห็นว่าในบ้านเนี่ยมันจะมีกลุ่มเห็นไหมกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนเจดีย์เรามี5หลังคาเรือนที่เป็นสมาชิกกัน
ใช่ อืม
และสมาชิกต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยก็จะมีอีก130กว่าคน หมู่บ้านเบญจรงค์ของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านต้นแบบในเรื่องการทำลวดลายเบญจรงค์แล้วก็การผลิตเครื่องเบญจรงค์ใครมาเห็นก็ต้องชื่นชอบในฝีมือดังนั้นการที่ได้มาเรียนรู้ที่กลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วสามารถที่จะเอาไปพัฒนาทำได้เบญจรงค์เนี่ยก็คือสีทั้ง5ก็คือดำแดงเขียวเหลืองชมพู
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นต้นแบบตอนที่เริ่มทำเลยกับตอนที่เราเอาวิชาความรู้มาเนี่ยเราก็ใช้เส้นดำเป็นหลัก แต่ภายในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็มีทั้งเส้นทองเส้นดำคือขั้นตอนเนี่ยถ้าเราเห็นกระบวนการต่างๆขั้นตอนและขั้นตอนมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเบญจรงค์เนี่ยก็จะเหมือนกับแตกสายพันธุ์แล้วขยายกลุ่มขยายแบบขยายผลิตภัณฑ์ทำให้เบญจรงค์เนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ทันสมัยขึ้นคือให้ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้จริงๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าของต่างๆที่เข้ามาอยู่ในสมัยใหม่เนี่ยมันจะเป็นงานที่ใช้ได้จริงๆไม่ใช่ว่าตั้งโชว์อย่างเดียวก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะคะมาทำกิจกรรมไม่เห็นกระบวนการผลิตในกลุ่มหมู่บ้านของเราสามารถเข้ามาอุดหนุนซื้อสินค้าภายในชุมชนที่นี่จะเชิงนิเวศแล้วก็มีโฮมสเตย์ให้พักนะคะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ให้ความรู้แก่นักศึกษาแล้วก็ให้ชุมชนทั่วๆไปเชิญเข้ามาเยอะๆค่ะมาเที่ยวกันวันเสาร์อาทิตย์แค่นี้เองไม่ไกล
ค่ะและนี่ก็เป็น signature ของที่นี่นะคะ ที่นี่มีเวิร์กช็อปมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ paint แก้วหรือว่าการทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ที่นี่มีโฮมสเตย์ให้มาพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ ทุกคนสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สามารถติดตามช่องทางข่าวสารได้ที่เพจ Facebook อุไรเบญจรงค์ดอนไก่ดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเพื่อนๆ
สนุกมากค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังอยากติดตามความสนุกของเราต่อนะคะ เราก็จะลงคอนเทนต์ไว้ตามช่องทางเหล่านี้เลยค่ะแปะไว้ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย